กรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน คิว ไอ คิว พี บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
ดีครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะ ตลาดวันนี้บวกขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์
ครับผมดูเป็นวันไม่ได้นะ
ค่ะ
ก็เหมือนที่พูดให้ฟังตอนกลางวันนะฮะ
ค่ะ
ว่าเกมมันเส้นใหม่แล้วนะฮะ
ค่ะ
คือการที่มันเส้นลงจากที่ราคาน้ำมันลงนะฮะ แล้วหุ้นลงนะครับทองคำลงมีขึ้นอย่างเดียวคือค่าเงินนะฮะค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งอย่างเดียวนะฮะวันนี้เกมเส้นใหม่แล้วครับว่าคือดอลลาร์จะลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไอ้ที่ลงมาแล้วก็จะขึ้นนะฮะ นะครับเราก็ต้องตามดูไปแต่ในต้องแยกเป็นเป็นส่วนๆนะครับว่าในในขาลงเนี่ยนะฮะมันต้องเล่นยังไงนะฮะ สมมุติเราไปดูหุ้นนะครับวิธีคิดคิดง่ายๆนะครับอย่าไปคิดต้นทุนเรานะฮะ สมมุติว่าคุณซื้อหุ้นนะครับบีกริมมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วแล้วคุณกำไร ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะ คุณจะขายไหม สัปดาห์หนึ่งกำไร ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับหุ้นโรงไฟฟ้าอีกสามตัว จี พี เอส ซี คาร์บอริติกนะฮะ อ่าแล้วก็ตัวของ เอโก้ ฮะสามตัวนี้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะขายไหมฮะ คุณไม่เอาราคาคุณตั้งนะคุณเอาราคาเมื่อเมื่อวันศุกร์ที่แล้วตั้งเนี่ยผมถามว่าคุณจะซื้อหุ้นหุ้นพวกนี้ไหม นะครับ มีกิมลงไปยี่สิบเจ็ดตอนนี้ขึ้นมานะครับคือคือเราต้อง set set เป็นกลยุทธ์นะครับว่า อ่า ถ้าคุณซื้อหุ้นเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยนะครับแล้วคุณรู้ว่าเขาเซตเกมขึ้นกันอยู่แบบนี้นะครับ แล้วคุณกำไรขนาดนี้คุณพอยังล่ะ คุณเคยเคยเล่นหุ้นอาทิตย์หนึ่งแล้วคุณได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม นะครับอย่างบีกิมขึ้นมา ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการควบคุมของกลยุทธ์ทั้งหมดว่าเราจะทำอะไรยังไงนะฮะหุ้นบางตัวไม่ขึ้นนะหุ้นแบงค์ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นะครับตัวไม่ขึ้นก็อย่าเพิ่งขายไอ้ตัวที่ขึ้นมาผมก็คิดว่าแล้วแต่แต่ละคนนะครับก็ขึ้นมาก็คือ ไม่ได้เปลี่ยนให้หุ้นเป็นขาขึ้นแต่ตอนเนี้ยนะครับตลาดที่จะขึ้นก็คืออ่ะคืนนี้ดาวโจนส์ก็ขึ้นนะครับ ขึ้นได้เยอะด้วยนะครับเซ็ตขึ้นต่อไปก็เกมของเซ็ตนะครับ ที่เราให้แนวต้านไว้ตอนนี้ทะลุมาหมดละก็จะเหลือแค่ที่หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดนะฮะกับ หนึ่งพันสองร้อย ถึงที่หลุดลงมาแค่สองที่นะฮะก็คาดว่าเซ็ตจะไปได้ประมาณนั้นนะฮะ แต่กลยุทธ์ระหว่างทางที่ไปเนี่ยมันไม่ได้ไม่ถือว่าหุ้นทุกตัวจะไปนะคือไปได้ดีนะมันจะสลับไปสลับมานะครับ ที่พูดให้ฟังเมื่อตอนกลางวันก็คือฝรั่งนะครับขายหุ้นไป ห้าหมื่น ล้านรายย่อยซื้อมา ห้าหมื่น นะฮะ ฝรั่งขาย ห้าหมื่น รายย่อยซื้อ ห้าหมื่น นะครับเพราะนั้นวันนี้เป็นวันที่รายย่อยขายหุ้นฮะ เมื่อวานถามว่าใคร long ทีเฟกครับ เมื่อวานสถาบันกับฝรั่ง short ทีเฟกครับ คนที่ long ทีเฟกเมื่อวานก็คือรายย่อยครับ เพราะฉะนั้นรายย่อย long เมื่อวานนะครับวันนี้รายย่อยกำไรรายย่อยวันนี้ปิด ที เฟก ครับ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่นะครับที่ long ที เฟก ไว้เมื่อวานนะครับแถวๆผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นคนให้ long หรืออะไรนะ ผมพูดถึงว่าในเกมนะครับเมื่อวานหกเจ็ดศูนย์วันนี้เจ็ดหกศูนย์นะครับก็เกือบร้อยจุด คุณไม่ปิดเหรอคุณบ้าป่ะ ใช่ไหมคุณจะมาลองตรงนี้เหรอนะฮะคือเกมมันอ่านได้หมดนะครับว่า ผมคิดว่านะครับยังขึ้นต่อไปอีกเราให้ไว้ที่เจ็ดแปดสอง ก็ก็อีกยี่สิบจุดหรือว่าถ้าปิดกลับไปเลยก็ประมาณสักแปดร้อย แปดร้อยสิบนะก็ จากตรงนี้ไปแถวๆนั้น ก็ นะครับคิดว่าเขาใช้เวลานะฮะ แต่ถามว่าถ้าคุณลองมาเมื่อวาน สองหมื่นห้าพัน สัญญาเมื่อวานรายย่อยลองนะครับรายย่อยปิดไหมครับปิดฮะ ไม่ไม่เคยเล่นวันเดียวได้มากขนาดนี้ก็ปิดไปนะฮะ อันนี้เราไม่ต้องแนะนำรายย่อยพวกนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาทำมาโดยที่เราไม่ได้แนะนำนะฮะเพราะฉะนั้นเขาผมคิดว่าวันนี้รายย่อย short ทีเฟก นะครับ
อืม
ภาพเห็นชัดอยู่นะครับ ส่วนราคาน้ำมันก็จะขึ้นไปประมาณ
ค่ะ
ผมคิดว่า สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด เหรียญในรอบนี้ bottom ไปแล้วยี่สิบเหรียญนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ขึ้นไปแล้วเนี่ยตลาดก็จะลงต่อเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับสิ่งที่เอามาหลอกเราก็คือการฉีด คิว อี ของธนาคารกลาง การฉีด คิว อี เนี่ยเพื่อจ่ายดอกเบี้ยของบริษัทในอเมริกาเท่านั้นเองนะครับไม่ให้หนี้เสียนะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจมันฟื้นขึ้นนะครับ การลงของหุ้นวิกฤตยังไม่จบนะฮะแต่การที่รอบนี้จะทำให้เราลืมลืมว่านะครับ อ๋อมันขึ้นมาขนาดนี้วิกฤตคงจบแล้วนะครับ คุณโดนอีกทีหนึ่งนะครับแน่นอนนะฮะ เมื่อเช้าผมบอกรายการนี้ผมท้าทายเลยว่าเนี่ยหุ้นจะขึ้นนะฮะ หุ้นจะขึ้นแล้วก็ขึ้นเนี่ยอย่างน้อยถึงสิ้นเดือนนะฮะแต่ระหว่างวันสัปดาห์พรุ่งนี้จะจะลงแล้วก็วันจันทร์จะลงวันอังคารจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เป็นทางขึ้นนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็จะลง
ค่ะ
ลงต่อแต่แต่คาดว่า
ทองคำ
ไอ้พันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะลงมาแถวพันหนึ่งพันพันสองเนี่ยอาจจะวนอยู่สักรอบสองรอบอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ยังไม่ลงไปข้างล่างนะครับ
ค่ะ ค่ะทองคำค่ะทองคำเป็นไง
ทองคำก็เป็นเป็นเป็นอ่าเป็นเรื่องของทองคำนะฮะเพราะทองคำไม่ได้ลงเยอะไม่เหมือนหุ้นไม่เหมือนน้ำมันนะฮะ ทองคำลงก็ยังอยู่ในขาขึ้นนะครับทองคำคาดว่าจะ rebound ไปเมื่อเช้าที่บอก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะ
ค่ะ
นะครับวันนี้ทองคำใน time frame day เป็นแท่งเขียวแท่งแรก นะครับแล้วก็สัญญาณก็คือเป็น divergence นะครับระบบเราก็คือรอแท่งเขียวแท่งแรกนะ จริงๆมันก็ต้องรอถึงถึงตอนเช้าเช้าวัน คือรอถึงจบคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเสียบ long หรือใคร long มานะครับ ก็ เมื่อวานเราก็ให้แนวรับไว้ที่หนึ่งห้าห้าหกนะฮะ มันลงไปมันลงไปอ่ะถึงอ่ะแต่เราทำอะไรไม่ได้นะเพราะมันขึ้นมาก่อนนะครับ มันขึ้นมาก่อนที่ตลาดเราจะเปิดนะครับ แถวนี้นะฮะถ้าถ้าจะลองนะครับผมคิดว่าคนถ้าถ้าลองแล้วทนได้ยี่สิบเหรียญนะฮะคืนนี้อาจจะมีเหวี่ยงลงเนี่ย ก็ก็ลองได้นะแต่ถ้าถ้าจะรอว่ากดต้องรอถึงตอนเช้าใช่ไหมครับ อาจจะรอย่อ ย่อลงมาก็ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเริ่มเป็นโดจินะครับแล้วก็มีโอกาสที่ จะลงมาในระดับของหนึ่งสี่เก้าศูนย์ เราค่อยลองก็ได้คืนนี้นะแต่เป็นลองนะ
ค่ะ อืม เป็นรองนะคะ
นะครับเป็นลองขึ้นไปแถวๆ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ
ค่ะ
ระวังทางผันผวนนะครับผมต้องบอกก่อนว่า ในตลาดแบบเนี้ยที่มันผันผวนเรื่องเศรษฐกิจนะทุกอย่างผันผวนหมดนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อดทนก็ไม่มีสิทธิ์ได้เลยเลยนะ นะครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นให้ดูเลยหุ้นที่ไหนที่ขึ้นมาแรงๆนะครับ ก็แนะนำว่าวิธีคิดอย่าไปคิดว่าต้นทุนเราเท่าไหร่ให้ไปดูที่ที่ต่ำสุดว่าเท่าไหร่นะฮะแล้วให้คิดแบบคนธรรมดาว่า คุณกำไรบีกิมอ่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยคุณจะขายไหม คิดแค่นั้นเราก็ขายไปนะ ขึ้นต่อเรื่องของมันไม่ได้เรื่องของเราเราเราพอแล้วก็ตลาดพอขึ้นไปยังไงก็จะลงมาอีกอยู่ดีนะ
ค่ะ
นะครับ
อ่า ตลาดปิดแล้วนะคะ อันนี้ก็มีตัวที่หลุดมามี
ครับ
ซี พี โอ อย่างเดียว แล้วก็ตลาดก็ปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด จุดนั่นเองนะคะ
ครับก็ยังมีเหลืออีกเจ็ดสิบจุดข้างบนเจ็ดสิบถึงร้อยจุดนะฮะ
ขึ้นมาแปดสิบสามจุด ค่ะ โอเค อ่า วอลุ่มก็เกือบ
ถึงสิ้นเดือนเนี่ยสิ้นเดือนนี้เราก็เช็คบิลแล้วก็เดี๋ยวว่าจะจะไปติดกับเรื่องเรื่องเรื่อง
ค่ะ
คิว อี แค่นั้นเองนะฮะ
ค่ะ
ก็จะไม่ติดหุ้นใครตั้งใจไว้ว่าตอนหุ้นลงไปหลุดพันเนี่ยแล้วขึ้นมาฉันจะขายนะ อย่างน้อยอย่าเปลี่ยนใจกลับไปซื้อ
อืม
เพราะตลาดมันจะทำให้คุณกลับไปซื้อจนได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนใครฟังใครอยากอะไรกันเรื่องของแต่ละบุคคลนะฮะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราแนะนำไปตามระบบนะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ นั่นก็เป็นข้อมูลนะ ใครที่เก็บหุ้นมาเมื่อวานกับเมื่อวันก่อนนะคะ กำไรเยอะเลย อิจฉานะคะ ค่ะ นั่นก็เป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับเรื่องราวของตลาดนั่นเองนะคะ นักลงทุนค่ะ ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราถามพี่ปิงมาไหม เมื่อกี้พี่